วันนี้นะครับผมมีกระบะสายพันธุ์สปอร์ตสองคันสองรุ่นสองราคาสองสไตล์สองสีนะครับราคาหั่นครึ่งป้ายแดงเลยผ่อนก็ถูกออกรถก็ใช้เงินน้อยมีคันไหนไปชมครับ ครับผม ที่อยู่ข้างๆผมนะครับสองคันนี้เป็นกระบะนะครับพันสปอร์ต แบรนด์ Mazda นะครับเป็นกระบะที่บอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขามากนะครับเพราะว่ากระจังหน้าของเขาเองเนี่ยมีรูปลักษณ์ดีไซน์สปอร์ตมากนะครับผมและคันนี้น่าใช้งานยังไงนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมรถคันนี้กันนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเปิดตัวป้ายแดงกับราคาปัจจุบันหั่นครึ่งต่อครึ่งเลยคันนี้มีอะไรนะครับผมน่าสนใจนะครับน่าขับน่าใช้งานยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันเลย สีดำนะครับคันนี้นะครับบ่งบอกความเข้มขลังดูสปอร์ตนะครับผมแล้วก็สภาพคันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยสดงดงามจริงนะครับน้องใหม่ป้ายแดงเลยน้องใหม่ป้ายแดงเลยเพราะอะไรเพราะว่าไม่หลักหมื่นเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาชมรอบๆกันนะครับผมอ่ะ คันนี้นะครับผม อ่ะจะเป็นแม็ก ติดมากับโรงงานแบบนี้เลยนะครับตรงรุ่นเลยนะครับผมคันนี้ให้มามีบันไดข้างนะครับผมอ่า สภาพสีตัวถังนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับสีดำแบบนี้นะครับไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าไม่มีรอยเป็นกระบะยกสูงนะครับคันนี้ Hi-Racer นะครับ อ่า ไม่มีตำหนิเลยนะครับด้านท้ายนะครับคันนี้รถคันนี้ไม่เคยชนท้ายนะครับผมอ่า เปิดง่ายนะครับปิดง่ายนะครับผมอ่า แล้วก็คันนี้เขาออกแบบไฟเลี้ยวมาก็ค่อนข้างที่จะมีเป็นเอกลักษณ์ของเขามากเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Mazda อยู่ข้างหลังนะครับเป็นโครเมียม อ่าส่วนใหญ่รถ คันนี้จะมีแต่ของแต่งเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ การดีไซน์นะครับต้องบอกว่าดูสปอร์ตกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับผมอ่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของการดีไซน์กระจังหน้านะครับ อ่าตัวถังรถนะครับผมอ่า ใครที่ชอบความ แหวกแนวนะครับชอบความเป็นสปอร์ตต้องรถคันนี้เลยนะครับภายในรถคันนี้นะครับเปิดมาเป็น freestyle cab นะครับเปิด cab ได้นะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับคันนี้นะครับคันนี้มีแอร์แบ็กนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับผมรถคันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับ ภายในส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสีดำหมดเลยนะครับ สีดำเบาะผ้านะครับ สภาพดีมากนะครับ เบาะผ้าสภาพดีมากนะครับ แล้วก็โดยรวมความสะอาดสะอ้านนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมรักษาดีนะครับ ไม่ดียังไงล่ะครับรถปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใช้งานมาไม่ถึง สองสาม ปีเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้นะครับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม รองรับได้หมดเลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ manual นะครับตัวนี้ โอเค เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ หก สปีด อ่ะไปชมห้องเครื่องกัน เปิดเข้ามานะครับ ห้องเครื่อง อ่า อยู่ครบหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยมอกบาร์โค้ดโรงงานนะครับผม ทุกอย่างนะครับ ต้องบอกว่าเดิมสนิทโรงงานจริงๆนะครับ อ่า เครื่องยนต์นะครับเป็น เอ็ม แซด ซี ดี นะครับ สี่สูบเรียง สิบหก วาล์วนะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับผม แล้วรถคันนี้นะครับ รับประกันเลยนะครับผมไม่เคย ชนหนัก อ่า ไม่เคย จมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะว่า mark เดิมโรงงานอยู่ครบเลย อ่า หัวน็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยครับ ผมรับประกันเลยนะครับ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ เราจำหน่ายแต่รถสวยเท่านั้น ลูกค้าที่ชมรถออนไลน์กับเรานะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่า รถของท่านจะได้ไปเป็นรถย้อมแมว นะครับ ไม่มีทางนะครับผม อ่า โอเค คันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้นะครับผม ขายวันนี้เลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเลยนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาท เท่านั้นเอง เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้นะครับผม อ่า สนใจคันนี้รีบจับจองได้นะครับ มานะครับผม คันนี้เป็นพี่ใหญ่ของเขาอีกคันหนึ่ง แต่ว่าคันนี้มาด้วยสีขาวนะครับ อ้าว รออย่างเทพบุตรเลยสะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ เป็นรถกระบะอเนกประสงค์นะครับผม อ่า ใช้ในครอบครัวก็ดีนะครับผม ใช้ในเชิงธุรกิจก็ดีนะครับ ตัวนี้ครอบคลุมเลยและเป็นตัวยกสูง อีกคันหนึ่งนะครับผม คันนี้แตกต่างยังไงมาชมกันครับผม อ่า แน่นอนครับ สีขาวคันนี้สีขาวสว่างมาก สีสวยมาก ไม่มีตำหนิเลยนะครับ อย่างแรกเลย ผมจะพามาดูห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ เปิดเข้ามานะครับ เป็นบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะครับผม แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผม อ่า ส่วนสภาพนะครับผม ใกล้เคียงกันมากนะครับ ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมาก นะครับผม เป็นเครื่องยนต์เดียวกันเลยนะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับผม สี่สูบเรียง สิบหก วาล์วนะครับผม อ่า สภาพห้องเครื่อง ก็ดูดีนะครับผม อ่า รถคันนี้ก็รับประกันได้ไม่เคยแกะหัวน็อตทำสีเลยนะครับผม อ่า รถไม่เคยชนนะครับ รับประกันรถไม่เคยชนนะครับ ถ้าเจอว่ารถคันนี้ เคยชนมาเราจ่ายตังค์เลยครับ หนึ่งแสนบาท ค่าเสียความรู้สึก คันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับผมคันนี้แม็กเดิมโรงงานมีดิสเบรกให้คันนี้นะครับผมมี เอ บี เอส ให้ครบเลยเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองคันมี เอ บี เอส ครบเลยนะครับผมมีบันไดข้างมาให้นะครับผมมีบันไดข้างมาให้คันนี้ สภาพน้องใหม่ป้ายแดงจริงๆสีขาวคันนี้สวยสดจริงๆรถคันนี้นะครับมองจากด้านหลังด้านข้างนะครับไม่มีลักยิ้มเลยไม่มีตำหนิขนแมวก็แทบจะไม่มีเลยนะครับเป็นโฉมเดียวกันนะครับกับ อ่ามาสด้าคันที่รีวิวมาเมื่อกี้ อุปกรณ์ฟังก์ชันคล้ายๆกันแต่ว่าคันนี้นะครับจะมีกันชนท้ายมาให้เรามีตัวเลือกอีกหนึ่งคันนะครับใครที่อยากได้เป็นสี่ประตูอย่างนี้นะครับตอบโจทย์ความคุ้มค่าหลายๆอย่างเลยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวไปชมภายในกันเปิดมานะครับภายในนะครับเป็นระบบไฟฟ้าอ่าเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับพับได้ปรับได้นะครับใช้ระบบไฟฟ้ามีแอร์แบ็กนะครับผมเกียร์หกสปีดเหมือนกันครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ออปชั่นใกล้เคียงกับตัวนั้นเลยแบบเดียวกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าคันนี้เป็นสี่ประตู นะครับอ่าสี่ประตูก็แน่นอนนะครับรองรับผู้โดยสารได้เยอะกว่านะครับสภาพภายใน สีดำนะครับคันนี้อ่าเบาะผ้า เป็นเบาะเดิมนะครับอ่ากว้างมากต้องบอกว่ากว้างมากนะครับไม่คับแคบนะ รถทุกคันนะครับผมอ่าต้องบอกว่าบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เองเนี่ยที่เอามาจำหน่าย ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นรถกระบะก็ไม่เจอรถบรรทุกหนักไม่เจอรถที่พลิกคว่ำอุบัติเหตุจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนไม่มีรับประกันไม่มีเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถคัดสภาพมาแล้วก็จำหน่ายให้ราคาที่ย่อมเยานะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันราคาป้ายแดงต้องบอกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยกับรถปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันนี้ นะครับผมมาก่อนได้ก่อนนะครับตอนนี้บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์มีโปรโมชั่นมากมายคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน เท่านั้นเองนะครับผมอ่าผ่อน หกพัน เท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมสนใจนะครับนอกจากตัว Mazda แล้วเรายังมีรถอีกมากมายนะครับในสต็อกกว่าร้อยกว่าคันเลยนะครับอยากได้รถรุ่นไหนนะครับกระบะเล็กกระบะใหญ่นะครับเก๋งเล็กเก๋งใหญ่มีหมดเลยทุกไซส์ทุกราคาสอบถาม inbox เข้ามาสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ต้องฝากสองคันนี้แล้วเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ